วัตถุประสงค์ด้วยนี่ไม่ได้หมายความว่าบางอย่างมีความพิเศษและบางอย่างก็ไม่เป็นเช่นนั้นการถ่ายทอดครั้งต่อไปกลับไปสู่ปัญหาสันติภาพระหว่างฮูวิตและพวกอิสมาเอลแฮเรียตฉันอยากจะขอบคุณมากสำหรับความรักและการปกป้องของคุณในช่วงสงครามอ่าวที่ผ่านมานี้เพื่อพันธมิตรและเพื่อชาติอิสราเอลทอมนั่นมีไว้สำหรับทุกชาติใช่แฮเรียตฉันอยากถามคุณว่าช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าชาติไหนอิสราเอลรวมกับชาติอิสมาเอลยืนหยัดในการเข้าใกล้มากขึ้นจับมือกันและสร้างสันติภาพซึ่งกันและกันทอมเมื่อสันติภาพเกิดขึ้นภายในแล้วก็สามารถขยายสันติภาพออกไปได้ปราศจากสิ่งสำคัญคือความเข้าใจนี้และเราหวังว่าพวกคุณทุกคนจะทำเช่นนั้นเปิดใจให้ชัดเจนเพื่อฟังสิ่งที่เราพูดอาจไม่เป็นที่ยอมรับบ้างแต่มีปัญหาด้านการทำงานที่ต้องเข้าใจและนั่นก็คือมีบางอย่างที่ทำงานแตกต่างจากอย่างอื่นมีหลายวัฒนธรรมตั้งแต่อารยธรรมที่แตกต่างกันและมีความแตกต่างมากมายระหว่างวัฒนธรรมและในกระบวนการเลือกมีความจำเป็นในการเป็นผู้นำและวุฒิภาวะที่พิสูจน์ได้คุณต้องเข้าใจสิ่งนี้เราไม่ได้พูดถึงระดับวิวัฒนาการผู้นำเราพูดถึงระดับวุฒิภาวะมันเป็นเช่นนี้คุณพาลูกไปและเมื่อพวกเขาไม่ หาใจถึงอันตรายที่คุณตั้งกฎใช่ไหมจอห์นใช่ทอมคุณบอกว่าคุณต้องไม่ดึงตัวเองลงจากหลังคาบนโดยไม่มีจอห์นร่มชูชีพเสียงหัวเราะทอมร่มจอห์นไม่ร่มไม่ได้ช่วยอะไรมากเรารู้ว่าคุณหมายถึงอะไรก็ร่มชูชีพเสียงหัวเราะทอมอคุณจะเข้าใจว่าชนชาติอิชมาเอลนั้นบางครั้งก็ยังเป็นเด็กอยู่จำเป็นต้องนำพวกเขาผ่านอย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้ทำให้พวกเขาน้อยลงยิ่งกว่าชนชาติอิสราเอลเข้าใจไหมจอห์นและแฮเรียตใช่ทอมสิ่งสำคัญคือคุณต้องเข้าใจสิ่งนั้นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นไม่พัฒนาเท่าที่ควรหมายความว่านั่นคือจุดที่พวกเขาเลือ ก็ในเวลานี้เราบัดนี้พูดแต่เฉพาะมวลชนเท่านั้นคุณจะเห็นว่าคุณอนุญาตให้เด็กทำตามนั้นความปรารถนามันก็สับสนและไม่รู้ความปลอดภัยของมัน แล้วเมื่อไหร่คุณบอกกับเด็กคนนั้นว่าอย่าทำแบบนั้นมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ในนั้นขอบเขตความปลอดภัยและกำลังได้รับการดูแลดังนั้นเมื่อมีประชาชาติที่ไม่มีขอบเขตหรือแนวทางในการดีขึ้นทุกชาติก็เปรียบเสมือนเซลล์อนุมูลอิสระใช่หรือไม่เมื่อไรเซลล์หัวรุนแรงจะลุกลามในร่างกายพวกมันไม่สร้างสถานการณ์แห่งความหายนะหรือ ดังนั้นสำหรับชาติต่างๆของ Planet Earth สิ่งที่สำคัญคือการสร้างแนวปฏิบัติเพื่อป้องกันไม่ให้ทำร้ายตนเองและกำจัดออกจากพวกเขาความสามารถในการทำร้ายผู้อื่นสิ่งนี้จะนำพวกเขาไปสู่การแก้ปัญหาอย่างสันติและดำเนินการความสามารถในการสร้างความเสียหายทั้งหมดอยู่ห่างจากพวกเขาแต่สิ่งที่มันทำเพื่อพวกเขาด้วยก็คือให้ความโล่งใจแก่พวกเขามากเพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อสิ่งที่พวกเขาคิดคอความลูกผู้ชายของพวกเขาท่านยังต้องรวมไปถึงความเข้าใจที่ชนชาติอิสราเอลในอดีตบัดนี้ได้เรียนรู้ว่าการไม่ตอบโต้กลับเจริญขึ้นไม่เพียงแต่ในโลกแต่ในตนเองด้วยดังนั้นโดยการพรากไปจากสิ่งเหล่านั้นอิสมาเอลความสามารถนี้มันจะกลายเป็นทางของพวกเขา และพวกเขาจะเติบโตไปด้วยความสูงคุณไม่อนุญาตให้เด็กยืนตรงกลางของคุณถนนที่อันตรายที่สุดและหวังว่ามันจะรอดจอนจริงทอมดังนั้นคุณจึงวางอุปสรรคใหญ่เพื่อหยุดยั้งมันใช่ไหมอิสราเอลและจอนใช่ทอมเมื่อสิ่งนั้นเป็นที่เข้าใจและเมื่อมีโอกาสสำหรับอารมณ์เหล่านั้นการรบกวนที่ทำให้ผู้คนตกเป็นทาสจะถูกขจัดออกไปปัญหาก็จะตามมาเริ่มโล่งใจแล้วจึงจะเริ่มเจรจาได้จงจำไว้ว่าชนชาติอิสมาเอลนั้นเหมือนกันมากเด็กๆดังนั้นวันนี้พวกเขารักคุณและพรุ่งนี้พวกเขาไม่รักคุณสิ่งนี้ทำให้พวกเขาไม่น้อยคุณต้องเข้าใจสิ่งนั้นลากตอนนี้ชาวอเมริกันมีส่วนร่วมอย่างมากในกระบวนการ หาสันติภาพนั้นและพวกเขาดูไม่เป็นผู้ใหญ่สำหรับฉันเช่นกัน 1991 ทอมนั่นคือวิธีการดูของคุณคุณเห็นไหมว่าแต่ละวัฒนธรรมก็มีวิธีการของตัวเองถ้าชาติสหรัฐอเมริกามิได้ยืนหยัดอย่างแน่วแน่แล้วในเวลานี้ก็จะเป็นเช่นนั้นกลายเป็นความขัดแย้งที่ไม่อาจยุติได้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเข้าใจว่ามีความแตกต่างกันในทุกชาติและนั่นคือภาพโมเสกที่สร้างโลกของคุณและในแต่ละชาติจะต้องมีความเข้าใจโดยยอมไม่กล่าวโทษผู้อื่นนั่นคือความสำเร็จที่สำคัญที่ต้องทำเมื่อยังมีความสามัคคีและความยึดมั่นในหมู่สิ่งที่ท่านเรียกว่าอารยะไม่อนุญาตให้ผู้อื่นก่อกวนประเทศอื่นรวมถึงเด็กเหล่านะ นอด้วยจงเรียนรู้จากแบบอย่างและความเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้รับอนุญาตให้ทำลายตัวพวกเขาเองเมื่อลูกเริ่มเข้าใจว่าคุณใส่ใจมันมากพอแล้วไม่ปล่อยให้มันทำลายตัวเองมันก็เริ่มรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับคุณการถ่ายทอดครั้งต่อไปนี้มอบให้กับกลุ่มผู้ทำสมาธิในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2534 ทอมตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ยุคที่เริ่มแข็งตัวและทำความสะอาดในครั้งอดีตวิญญาณบนโลกของคุณปฏิเสธที่จะทิ้งมันไว้และผ่านความขัดแย้งของคุณอย่างต่อเนื่องเพื่อรีไซเคิลในขณะที่คุณรีไซเคิลต้นไม้ของคุณต้นไม้รีไซเคิลมีประโยชน์แต่การรีไซเคิลจิตวิญญาณของมนุษยชาติกลับไม่มีประโยชน์สร้างประโยชน์แต่กลับสอ ร้างปัญหาคอขวดของการส่งต่อตอนนี้คุณมีมาถึงคราวนี้ซึ่งบรรดาผู้ที่ทำการเปลี่ยนแปลงเราพูดถึงผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่พวกเขาได้มาเพื่อให้บรรลุผู้ที่ทำการเปลี่ยนแปลงตายในอุบัติเหตุและในสงครามการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเองไม่ว่าจะจงใจหรือโดยบังเอิญพวกนั้นก็อาศัยอยู่ในอาณาจักรอื่นวิญญาณซึ่งขณะนี้ได้เปลี่ยนผ่านจากสงครามอ่าวเปอร์เซียเมื่อเร็วๆนี้และจากอุบัติเหตุบัดนี้ได้ถูกพาไปสู่สภาวะวิวัฒนาการที่สูงกว่าอื่นเพื่อปล่อยสิ่งนั้นออกมาความโกรธและความสิ้นหวัง ดังนั้นจะไม่มีการรีไซเคิลดวงวิญญาณที่มีรักษาโลกให้อยู่ในความเป็นทาสเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นเพราะการตื่นรู้ของมวลมนุษยชาตินั้นความเป็นจริงว่าพวกเขามาถึงจุดใดและเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นหาความศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาภายในนั่นไม่มีความสุขหรือขณะนี้มนุษยชาติกำลังก้าวไปข้างหน้าในการรวมกันที่เพิ่มมากขึ้นและในนำมาซึ่งการยุติความขัดแย้งและความก้าวร้าวโลกมีเงื่อนไขเช่นนั้นสร้างสถานการณ์แห่งความเป็นทาสนั่นไม่ได้หมายความว่ามีทันทีเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นการเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่ไปข้างงอหน้านี้แสดงโดยการรวมชาติซึ่งบัดนี้เข้าใจว่าการทำลายล้างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันประเทศชาติในความเป็นจริงแล้วคือการทำ ลายล้างผู้อื่นและเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งหมดการทำลายอีกทั้งการทำลายล้างองค์ประกอบสำคัญบนโลกของคุณส่งผลกระทบต่อทั้งหมดเป็นเวลาที่จะมีความสุขอย่างยิ่งมีบางครั้งที่ใครๆก็รู้สึกสิ้นหวังที่ไม่มีอยู่จริงการก้าวไปข้างหน้าสิ่งที่จำเป็นสำหรับโลกของคุณในตอนนี้มีไว้สำหรับคุณแต่ละคอนอเพื่อให้เข้าใจว่าคุณมีธาตุนั้นเซลล์นั้นอะตอมนั้นอยู่ในตัวคุณโมเลกุลนั้นส่วนจิตวิญญาณของคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างและส่วนรวมและคุณอยู่ในสถานะวิวัฒนาการของคุณในเวลานี้สามารถสร้างได้พลังงานที่จำเป็นทั้งตัวคุณเองและร่วมกับผู้อื่นเพื่อหยุดยั้งต่อไปการทำลายล้างเพราะในสมัยก่อนศาสนาเป็นผู้นำดาวเคราะห์โลกและมันทำหน้าที่จุดประสงค์ของมันตอนนี้เป็นคุณซึ่งเป็นผู้คนของ Planet Earth ที่พูดคุณควรจงชื่นชมยินดีในสิ่งนี้และอย่ารู้สึกหนักใจเหมือนที่บางท่านดูเหมือนจะทำเช่นนั้นมันคือไม่ใช่เวลาที่สมบูรณ์แบบเราเห็นด้วยแต่เป็นช่วงเวลาแห่งความยิ่งใหญ่และเราอยู่ในนั้นความกตัญญูต่อมนุษย์ผู้มีทัศนคติเชิงบวกเพราะมันจำเป็นสำหรับความสมบูรณ์และความสมหวังของ Planet Earth เพื่อให้เราร่วมมือกับคุณเราพบความสุขอันยิ่งใหญ่ในเวลานี้สำหรับเยาวชนที่จะมายังดาวเคราะห์โลกในเวลานี้และผู้ที่มาในช่วงที่ผ่านมากำลังมาอย่างเต็มรูปแอร์ บเข้าใจว่าพวกเขามีจุดประสงค์พวกที่มาแล้วไม่มาเข้าใจจุดมุ่งหมายของตนแล้วบัดนี้กำลังปรากฏแก่เขาแล้วคนส่วนใหญ่เคยอยู่บนดาวเคราะห์โลกมาแล้วในสมัยนั้นคุณมาเพื่อการเรียนรู้ในเวลานี้มีคนจำนวนมากได้รับประโยชน์ Planet Earth รวมกับเราในการให้บริการเราอวยพรคุณสำหรับสิ่งนั้นมากมายคุณต้องเข้าใจด้วยว่าคุณมาจากระดับวิวัฒนาการที่สูงกว่านั่นคือไม่ใช่คำที่ถูกต้องแต่เราไม่มีภาษาที่จะอธิบายของคำอื่นๆอารยธรรมที่ทำงานด้วยสันติสุขและความสามัคคีซึ่งกันและกันและนั่นได้เข้ารวมกับทุกคนที่จะนำ Planet Earth ไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องข้อควรทราบด้วย มนุษย์แต่ละคนมีแก่นแท้ของสิ่งที่คุณเรียกว่าดาราและเราไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้มาก่อนพระองค์ทรงสถิตอยู่เป็นนิจและคงอยู่สืบไปชั่วนิรันดร์สิ่งที่จำเป็นตอนนี้ก็คือเข้าใจสิ่งนั้นและความรับผิดชอบที่ตามมาแต่ก็ต้องเป็นเข้าใจด้วยความยินดีไม่ใช่ด้วยความกลัวหรือความสิ้นหวังและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเข้าใจแล้วคุณต้องไม่ตำหนิตัวเองเมื่อคุณทำผิดพลาดแต่จงก้าวข้ามมันไปและลอกเปลือกนั้นออกแล้วปล่อยให้แสงสว่างในตัวคุณส่องเข้ามาอีกครั้งผ่านคุณต้องเข้าใจด้วยว่าเมื่อคุณอยู่ต่อหน้าของส่วนคนอื่นๆคุณปล่อยพลังงานแห่งแสงที่สัมผัสและเริ่มต้นพอ วกเขาตื่นขึ้นด้วยและเมื่อคุณสร้างเจลลี่ความสุขเสียงหัวเราะหลังจากนั้นเจลลี่ยกเยกในจักรวาลคุณสร้างพลังงานอันยิ่งใหญ่และปลดปล่อยสิ่งที่คุณเรียกว่าความมืดและการกำจัดสิ่งที่เกาะอยู่ในรูออกไปความมืดมนุษย์แต่ละคนก็เหมือนเจลโลบีน